คณะดนตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปกับศิลปิน Crescendo ซึ่งพี่ๆศิลปินจะมาให้ความรู้และบอกเล่าประสบการณ์ดีๆในการทำงานอีกด้วย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
ก็วันนี้นะครับทางคณะดนตรีได้จัดงานชื่อว่า ABAC Singing Talent นะครับซึ่งเป็นครั้งที่ 3 แล้ว คือเป็นการประกวด สำหรับนักร้องอะไรเงี้ยครับโดยที่ว่าทางคณะดนตรีเนี่ยจะเล่น backup ให้นักร้องเนี่ยจะมาจากต่างคณะเลยอาจจะเป็นคณะ art คณะ BBA อะไรเงี้ยก็จะมาได้ร่วมกันนะครับร่วมสนุกกัน โดยที่วันนี้เรามี guest พิเศษคือวง Crescendo นะครับซึ่งเป็นวงที่มีผลงานยาวนานมากว่า 20 ปีละนะครับมาเป็นทั้งกรรมการ แล้วก็มาให้เวิร์กช็อปเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับทางธุรกิจดนตรีในปัจจุบันโลกของอุตสาหกรรมดนตรีปัจจุบันนะครับรวมถึงแนะนำเทคนิคการร้องเทคนิคการเตรียมตัวในการจะเป็นศิลปินในอนาคตก็ได้ ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครอยากจะเข้าสู่วงการนะครับ
สำหรับการเวิร์กช็อปในครั้งนี้ ศิลปินจะมาบอกเล่าประสบการณ์ในการทำงานจริงๆ ที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดและซักถามข้อสงสัยแบบเป็นกันเองอีกด้วยค่ะ
ทุกวันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงความจริงในใจเป็นเพลงเก่า เพลงใหม่ๆอย่างเพลงกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมที่เราออกเป็นเพลงละครเมื่อไม่กี่ปีทุกวันนี้ก็เก่าไม่ได้อยู่บนชาร์ตวิทยุแล้ว เราต้องทำงาน อยู่กับปัจจุบันบ่อยมาก เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการหากินของเก่า เราต้องทำณวันนี้ณวันนี้ณวันนี้ไปเรื่อยๆโอเคของเก่าๆเพลงเก่าๆมันจะรับความนิยมอยู่มันส่งผลให้เราเนี่ยมีโอกาส ในการทำงานณวันนี้แต่สำหรับพรุ่งนี้หรืออนาคตมันอยู่ที่การทำงานณปัจจุบันด้วยต้องคิดตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องของกระแสดนตรีทฤษฎีดนตรีใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะโดเรมีฟาหรือว่าการเรียบเรียงเสียงประสาน harmony มีเชยด้วย การทำคอร์ด percussion เดี๋ยวนี้ มันเชยถึงขั้นว่าเขากำลัง พูดถึงเรื่อง song form ในแบบใหม่เมื่อก่อนเพลงที่รับความนิยมจะเป็น A A B A ท่อนเพลงเนี่ยจะเป็น A A B A นั่นคือเพลงที่ฮิตสมัยเราจนกระทั่งมาถึง A hook A hook เหมือนเพลงลอยทะเล จนกระทั่งมาถึงยุคพี่บอยโกสิยพงษ์จะมี verse pre hook แล้วก็มี bridge ตอนนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว มันกำลังเปลี่ยน song form ใหม่ สังเกตดูดีๆเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมี song form ใหม่ๆมาให้ฟังกันคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้า
ขึ้นเวทีครั้งแรกก็ คือถ้ากลับไปดูตอนนี้ก็คืออายตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นเวทีแรกที่เราขึ้นไป แล้วก็จะบอกว่ามันต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็มันเร่งรีบไม่ได้เลยของแบบนี้ คือมันต้องหาโอกาสในการที่จะได้ขึ้นเล่นบ่อยๆ คือมันอาจจะเริ่มต้นจากการเริ่มเวทีเล็กๆก่อน เวทีที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราตอนเนี้ยเนี่ยอย่างเวทีวันนี้พี่ว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะที่เป็นน้องๆมาสมัครร้องเพลงอะไรเงี้ยครับ มันก็เหมือนกับ ก้าวแรกแล้วอะไรเงี้ย
หลังจากที่ทำการเวิร์กช็อปไปเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาของเพื่อนๆ ในการประกวดร้องเพลงรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขัน Singing Contest กันแล้วค่ะ งานนี้พี่ๆศิลปินจากวง Crescendo ก็มาเป็นกรรมการ และเป็น commentator ให้กับเพื่อนๆอีกด้วยค่ะ เราไปฟังเพลงเพราะๆของผู้เข้าแข่งขันกันเลยค่ะ
ตามหัวใจ เรียกรักใครสักคน ไม่ต้องคิด คำนึงถึงเหตุผล หรือคน ที่เธอต้องการ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับกิจกรรมเวิร์กช็อปใกล้ชิดแบบ Exclusive กับศิลปินมืออาชีพอีกด้วย เราไปฟังพี่ๆศิลปินวง Crescendo ฝากอะไรถึงเพื่อนๆ และน้องๆ ที่รักในเสียงดนตรีกันนิดนึงค่ะ
เป็นกำลังใจนะครับสำหรับนักดนตรีทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับสู้ๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเข้าใจเลยว่ามันค่อนข้างยากลำบากมันไม่มีอะไรการันตีได้ว่า เราจะยังไงต่อไปแต่ว่า ถ้าน้องขยันมันก็มีรางวัลความขยันตอบแทนให้เสมอนะครับ
จากประสบการณ์นะครับผมก็เรียนนักดนตรีมาก็มันมีอย่างเราฝึกซ้อมอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงหนึ่งบ้างที่เราเล่นไม่ได้ หรือเกิดความท้อแท้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเรา มีความมุ่งมั่นมีความพยายามอย่างเงี้ยที่จะ เล่นกับมันแล้วมีใจรักทางด้านดนตรีจริงๆเนี่ยพอเราเลือกทางสายอาชีพนี้แล้วเราก็ต้อง อยู่กับมันให้ได้นะครับต้องมี ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมของคณะดนตรีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญที่เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆ ที่มีใจรักในเสียงดนตรี ได้มาเวิร์กช็อปใกล้ชิดกับศิลปินมืออาชีพ พร้อมทั้งมาเป็น commentator ให้กับเพื่อนๆ ในการประกวดร้องเพลงในครั้งนี้ด้วยค่ะ